เมือนำบ่
บ่
อืมเป็นจั่งใดคือเลือกมาอยู่นำแม่
อยากอยู่นำแม่
อยากอยู่นำแม่
โดย
อืมแต่อยู่พู้นก็พ่อเลาร้ายบ่จั่งบ่มักอยู่นำเลา
ฮ้าย
โอ้เลาเคยร้าย
โดย
แม่นี่บ่ร้ายนบมือก่อนอ่ะของเออนี่เบิ่งดูนี่เอาให้น้องเจ้าหิ้วตัวนี้เอาหิ้วเอาลูกไปเจ้าโจมบ่ได้ดอกไปไปย่างเข้าไปในก่อน
ขอบคุณ
ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดี
ที่ซื้อข้าวและของกินให้ลูก
ที่ซื้อข้าวและของกินให้ลูก
ขออ่ะพี่น้องเปิดคลิปมาอีกบัดนี้เนาะสบุญมาหาครอบครัวแม่ลูกหาหรือว่าสาวนวลนั่นแหละเนาะอากาศสบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนสุหม่องสุบอนเด้อพี่น้องเด้อเนาะเพราะว่า เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเอามาพบมาพ้อกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยสาวบุญก็บ่ได้มาโดนแล้วเนาะมื้อนี้ก็เลยอ่ามีทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะอ่าผู้ใหญ่จากฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นไปอยู่ต่างประเทศเนาะเพิ่นให้สบุญเป็นสะพานบุญให้อ่าเพิ่นฝากเงินมาพันหนึ่งเนาะเพิ่นก็ให้สบุญอ่าว่าซื้อข้าวสารว่าซั่นจักเล็กจักน้อยของกินของอยู่หั้นแหละเนาะเพื่อมาให้ทางครอบครัวสาวนวลแม่ลูกหาแหละพี่น้องเอ้ยอ่าความเป็นมาของเราก็คือที่สบุญเคยอ่าได้มาถ่ายครั้งแรกอ่าสบุญเข้ามาหาเพิ่นบางคนก็อาจสิบ่ได้ติดตามเนาะบางคนก็อาจสิได้เข้ามาเบิ่งใหม่ เอฟ ซี บางคนอ่า เอฟ ซี สบุญเพิ่นอาจสิติดตามสบุญเพิ่นสิฮู้เนาะว่าสบุญไปไสมาไสพี่น้องเอ้ยสบุญมาเห็นครั้งแรกอะเราอ่าปะกันกับผัวมาแต่พู้นที่ว่าผัวเราติดยาแหละก็เลยมาอาศัยอยู่กับอ้ายเราอ่าเรามีอยู่ลูกอยู่ห้าคนตอนนี้อ่าเราก็ปลุกกระต๊อบอยู่ต่อหน้าเฮือนเพราะว่าบ้านเพิ่นน่ะขึ้นอยู่เฮือนหลังบ่ได้อ่าเพราะว่าเฮาออกไปอยู่นำผัวแล้วนะบัดเฮากลับเข้ามาแล้วบ่ได้ถ้ากลับเข้าขึ้นอยู่เฮือนเก่าหรือว่าเฮือนเข้าได้ก็คืออ่ามีฮีตมีคองต้องกินงัวกินควายว่าซั่นซะอันนี้ก็ฮีตคองของเพิ่นเนาะอ่าคือว่ามื้อนี้สบุญมาเป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะก่อนอื่นอ่าฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนติดตามอ่าเพจของแม่บุญมาบ้านเฮานี่เด้อพี่น้องเนาะเพจแม่บุญมาแฟนเพจพี่น้องเอ้ยฝากติดตามให้สบุญแน่เพื่อเป็นช่องทางอ่าหลายช่องทางที่ว่าบาง เอฟ ซี บางท่านอาจสิเข้าบ่ได้เข้าไปเบิ่ง YouTube ก็ให้ติดตามช่องทาง เพจของแม่บุญมาเด้อเนาะฝากติดตามแน่พี่น้องเอ้ยก่อนอื่นสบุญก็ขอบบุญขอบคุณ ไปทางผู้ใหญ่ที่ไว้วางใจสบุญเด้อให้เป็นสะพานบุญให้ก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามเนาะเพราะว่า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะที่สำคัญที่ลืมบ่ได้ก็อย่าลืมติดตามเพจของแม่บุญมานำแน่ อ่าเพื่อเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ติด อ่าต่อหาสบุญแล้วก็ติดตามสบุญว่าสบุญไปไสมาไสเนาะอ่าถ้าผู้ใดติดต่อหรือว่าอยาก ให้สบุญเป็นสะพานบุญให้ก็ติดต่อมาทางอ่า เฟซหรือว่าสาวบุญมาหรือว่าสาวบุญบ้านป้าเนาะหรือว่าหรือว่าเข้าไปทาง ไลน์ หรือว่า อ่า WhatsApp ของสาวบุญเนาะอ่าเบอร์ ก็ เก้าเจ็ดสองสองหนึ่งหนึ่งสี่สามละติดต่อสาวบุญมาได้เด้อเนาะถ้าว่าอยากให้เป็นสะพานบุญให้บางท่านเกินเพิ่นก็บ่ฮู้ช่องทางติดต่อว่าอยากฝากเครื่องฝากของอ่าแต่บ่ฮู้ช่องทางสิฝากจังใดติดต่อมาหาสาวบุญได้เป็นสะพานบุญให้เนาะ อ่ะพี่น้องเข้าไปนำกัน อ่าเข้าไป ถามข่าวถามข้าวก่อนบัดนี้ นี่แหละเฮือนซานของเราก็ได้บ่แม่นเฮือนดอกเป็นกระต๊อบ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเข้าไปก่อนคือเป็น คือบ่เห็นมีไผอันนี้ อืม คือมีแต่เด็กน้อยงอมๆแม่เราไปใส่เด้บัดนี้ เข้าทางลัดเด้อเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ ขึ้นทางใดอันนี้อืม เอ้าฝนสิตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าชาวไร่ชาวนาเฮา อ่าฝนก็ตกเกี่ยวข้าวก็ยากเนาะพี่น้องเฮาทางอ่า เวียงจันทน์พี่น้องเอ้ยก็น้ำท่วมหลากหลายไปตาลิตนอยู่เนาะสู้ๆเด้อแต่ละคนพี่น้องเอ้ย นี่แหละ เฮือนซานเราอยู่เราเซาก็ได้ อ่าประมาณนี้พี่น้องเอ้ยส่องเบิ่งอีกก่อน พี่นะเบิ่งในปองนี่โอ้ แต่ลมปองแท้อันนี้ โอ้ยมันอยู่บนนอนแล้วเบิ่ง โอ้ไผไปหาหน่อไม้อันนี้ ได้หน่อไม้สองสามยอดอืม อืม อืมเฮ็ดหยังบักล่ะอันนี้ อ่ะสบายดีลูก
สบายดี
สบายดีสบายโอ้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 เอาเอาป้ามันยังคือเสียมไขว้กันอยู่ลูกอันนี้
คือจิรอ
ได้บ่จิรอฮะ
ได้น้อยเดียว
ขายบ่แล้ว
โดย
อืม ขายบ่แล้วบ่หรือว่ายัง
ไปเลย
ไผไปขุดน่ะ
แล้วกับน้องสองคน
แม่เจ้าไปไส
แม่ แม่อยู่ แกงกอเออแม่ไปแกงกอ
หืม แม่ไปแกงกอก
แม่ไปแกงกอ
แม่ไปแกงกอกเพิ่นไปหยังลูก
ไปจากไปซื้อเกิบ
ไปซื้อเกิบอืมอ่ะนั่งจุบดีนั่งจุบดีนั่งลงนี่นั่งลงนี่เออ เออเออเออไปซื้อเกิบ
โดย
ไปแต่โดนแล้วเมื่อของแม่ไปแกงกอกไปซื้อเกิบติล่ะ
โดย
อื เจ้ากินข้าวกับหยังมานี่
กินข้าวกับเสียบไต
หึ
กินข้าวกับเสียบไตแม่ซื้อ
เสียบหยังก็
เสียบไต
เสียบไต
โดย
ไตไก่บ่
โดย
เออแต่ละมื้อเจ้าไปหาหยังล่ะ
หาโคจิรอ
หาขุดจิรอได้ทุกมื้อบ่ล่ะ
โดย
มื้อนี้คือได้น้อยแท้ซะ
คนขุดลาย
คนขุดหลายอืมพูดลูกล่ะผู้แนมผู้เออผู้กบผู้แม่นั่นไปกับน้อง
โดย โดย
เออไปเพิ่นขี่รถไถไปเฮือนหลังนี้บ่
โดย
โอ้ไปแต่เช้าพุ่นบ่
ไปวังหนึ่งนี่
ไปวังหนึงนี่
โดย
โอ้มาบ่ทันเล่าพี่น้องเอ้ย อ่า มื้อเช้ามื้อนี้น่ะกินข้าวกับจามไต
โดย
ไผจะไปหาหน่อไม้อันนี้หน่อย
แม่
แม่
โดย
อืม อืม แม่เล่าไป <sighs> เด็กน้อยพี่น้องเอ้ยซื้อหยังนะเจ้าน่ะ
ชื่ออาย
ซื้ออ้าย
โดย
อืมเราก็ ควอ่ะข้อยถามเจ้าในความคิดของเจ้า เจ้าคิดหยังซุมื้อนี่เจ้าคิดแนวใดความคิดของเจ้าหั้นนะ
คิด
หึ
อยากอยากได้เฮือน
อยากได้เฮือน
โดย
เป็นได้ไดคือว่าคิดอยากได้เฮือน
บ่มีเฮือนอยู่
บ่มีเฮือนอยู่
โดย
นอนอยู่นี่เด้มันเป็นจั่งใดลูก อยากได้เฮือนอยู่
ฝนตกก็มันรั่ว
ฝนตกก็มันรั่ว
โดย
อืมคิดอยากได้เฮือนแล้วสิเฮ็ดได้ใดบาดมันบ่ได้สิไปให้ใหญ่แล้วสิไปหาเงินบ่
โดย
หาเงินแล้วมาเฮ็ดเฮือน
โดย
เออ สิคิดไปหาเงินอยากได้เฮือนแล้วอยากได้เฮือนหลังส่ำใดอยากได้
สองห้อง
อยากได้สองห้อง
โดย
พอได้อยู่กับแม่บ่
โดย
อืม คันหาเงินได้แล้วสิมาเฮ็ดเฮือน
โดย
อืม ความคิดของเด็กน้อยพี่น้องฝนตกมากับ ฝนตกแรงหลายก็อยู่บ่ได้ ก็บ่ติเลาพี่น้องเอ้ยหาเฮ็ดจั่งใดเนาะเราก็ขึ้นอยู่กับอ่า จั่งใดบุญวาสนาของไผของมันพี่น้องเอ้ยอืม ได้ไปใส่ได้ไปหาเฮ็ดหยังบ่แม่เจ้าแต่ละมื้อหรือว่าขุดแต่จิโร่หั้นบ่
ขุดจิหล่อ
อืม คนเกี่ยวข้าวแล้วบ่นำบ้านนี่
เกี่ยว เกี่ยว
เกี่ยว
โดย
อืม เจ้าก็จื่อข้อยอยู่บ่
เจอ
อืมข้อยชื่อแนวใดให้เจ้าจื่อ
สะบุญ
อืมเจ้าเอิ้นแม่เด้อเออเอิ้นแม่บุญซั้นเด้ออืมข้อยเอิ้นสาวเด้อข้อยเป็นส่ำแม่เจ้าแท้
โดย โดย โดย
อืมแม่บุญซั้นคันว่ามีคนมาถามไผเอาหยังมาให้ แม่บุญว่าซั้นเด้อเขาสิรู้เบิดอ่าถ้าว่าเขาถามว่าไผแม่บุญมาสิก็ได้
โดย
ทุกคนที่เพิ่นมาถ่ายคลิปนี่เพิ่นสิรู้เบิดเลย
โดย
อืมคนที่ว่ามาถ่ายมาเวหานี่เขาเจ้ารู้เบิดเลย มีคนมาหาอยู่บ่ช่วงนี้
มีแต่
มีไผ
อ่า อ้ายโหน่ง
โอ้เบานง อืมอืมเบานงเพิ่นเป็นคนบ้านไหน
เมืองชน
โอ้เจ้ารู้จักเพิ่นบ่
โดย
เคยรู้เพิ่นอื
โดย
ม พ่อเจ้าก็บ่ได้ติดต่อมาหาเลยบ่ล่ะ อืมเจ้าก็คิดฮอดอยู่บ่ บ่คิด
โดย
เป็นได้คือบ่คิดฮอดเลา คิดระหว่างคันว่าพ่อมาเอาเจ้าสิเมือนำบ่
บ่
อืมเป็นจั่งใดคือเลือกมาอยู่นำแม่
อยากอยู่นำแม่
อยากอยู่นำแม่
โดย
อืมแต่อยู่พู้นก็พ่อเลาร้ายบ่จั่งบ่มักอยู่นำเลา
ฮ้าย
โอ้เลาเคยร้าย
โดย
แม่นี่บ่ร้าย อืมเลยเลือกมาอยู่พี้
โดย
คันพ่อมาเอาก็บ่เมือ
โดย
เออ เจ้าบ่คิด อืมๆๆน้องน้องสองคนสองคนน่ะลงแม่นบ่ผู้อันนี้บ่ลง สักคนโรงเรียนสอง
สองคน
เออเจ้าน่ะบ่ได้ลงเจ้าเคยลงอยู่บ่อยู่พู้
อยู่ไส
อยู่บ้านพ่อเจ้าพู้
เคย
เคยลงฮอดห้องใด
ห้อง ป. สอง
ห้อง ป.สอง
โดย
มาพี้แล้วเลยบ่ได้ลง อืม คือบ่ตัดแหน่ผมนี่ให้มันสั้น
บ่มีคนตัด
โอ้บ่มีคนตัดให้บ่มีบ่บ่อนตัดผมอยู่บ้านนี่ร้านตัดผม
โดย บ่มี
อืมคนในบ้านนี่เพิ่น เพิ่นบ่อั่น บ่มีคนตัดเป็นบ่
เป็นหั้นแหละ
อืม
หากเพิ่น หากเพิ่นบ่ตัดให้
เพิ่นบ่ตัดให้อื
โดย
ม อือๆๆๆ แม่บ่อยู่ซ้ำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ่า ข้าวที่แม่บุญเอามาให้ตะกี้เด้
ยัง
ยังบ่
ยัง
อืมเอาอีกอยู่บ่ซะมื้อนี้ เอา
โดย
อืมวานนี้กินข้าวกับหยังซะ
เกี่ยวข้าวกับ หยัง กับป้า
กับปลาเอามาให้ไส
ไปพัน
เจ้าไปหาเอา
อือ
โอ้ไปกับไผ
กับน้องพู้นน่ะ
โอ้พากันไปหาเอา
โดย
มีโคมอยู่บ่เจ้ากะ
มี
เออพากันไปกลางคืนนี้
โดย
โอ้บ่ย้านหลงบ่ดาวเอาไปก้านฝนตกก็ไปก้านกบบ่ลูก
โดย
เคยไปอยู่บ่ไต่กบ อืมไปหาปลาหาอยู่ไสอะน่ะ
ห้าร้อยพันแถวกลางนา
อืมได้จักโต
ได้เครื่องของ
โตะ ไปกลางคืนนี่ได
โดย
โอ้ไปกับน้องสองคน
โดย
เอาผ้านี่บ่พันเอา
โดย
อืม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 
นั่นแม่นบ่ บ่แม่น
อืมอืม แม่ตั้งไปซื้อเกิบบ่หรือว่าไปหาแนวอื่นนำหรือไปหาขอข้าว
จัก
เพิ่นบอกแนวใดสากลเพิ่นสิไปหึ
อันนั้นเขาไปส่งไอ้ตาไปโห
อืมไผไปหาเมีย
ไอ้ตา
ตาใช้
นี่เราเรื่อง
น้าบ่าวเจ้านี่
โดย
เอาเมียแหละ
เฮ้ยผู้เฮือนใกล้ผู้เฮือนตัวนี้
โอ้ละว่าอันพ่อลุงเจ้านี่นะอืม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 แม่เราบ่มาพี่น้องเอ้ยเฮาได้เข้ามาแล้วก็สิเอาให้ลูกเรานี่แหละเจ้าสิเอาได้อยู่บ่ล่ะ
ได้
อืมไปจ้ะไปเบิ่งไปเอาได้บ่ท้าวอันนี้ชื่อหยังเจ้านะ
ทำน้อย
เต่าเต่าหรือเต่า
เตา
เต่าอันนี้บ่เต่าถ่านนี่บ่มันยังโคกคือก้นดุกึ่งปึ้งนะ
หุ่นมอนันตับ
ตำหยังอะนะ
ตับแจว
ป้าตำจนก้นดุอันนี้โพดโลโพโลดุหึงบ่ได้อะนะ
ลูกวันไม่ซื้อนี่
ดูวันมาซื้อนี่
โดย
โอ้ทูเบิ่งดูลูกมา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 โอ้ <laughs> โอ้ไผซื้อมาให้อันนี้
บากิตะ
อืมก้นดุกึ่งปึ้งพี่น้องเอ้ยตำเก่งอีหลีก้นก้นดุไปไปเอาของอยู่รถไปแม่เราบ่อยู่พี่น้องเอ้ยอืมใช้เกิบข่อยซื้อให้คือบ่พากันถือไปถือเกิบไปลูกอ่าผู้ตัดผมบ่มีผู้ตัดให้แล้ววะด้านซานเราก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะไปไปข้ามหัวไปมันแห้งเลยคือบ่กู้เสือเพนี่
อันนี้
นี่ตากเช้านี่
โดย
อ่าเอานบมือก่อนเอาของเออนี่เบิ่งดูนี่เอาให้น้องแก้หิ้วตัวนี้เอาหิ้วเอาลูกหิ้วได้บ่หิ้วสองอันเลยอืมหึแบกได้บ่ฮะ
เมื่อไรนี่แหละมา
เออเอาเอาเอาเมื่อไว้เทิงก่อนเด้อลูกเด้อไปหิวไปเมียนก่อนล่ะเลยจังมาหามกระสอบข้าวซอยอ้ายเด้อไปเจ้าโจมบ่ได้ดอกไปไปย่างเข้าไปในก่อนเอาเก็บกระเบื้องบัดนี้ข้าวพี่น้องซื้อข้าวมาสามแสนซื้อซีนแน่เห็นบ่ซีนบ่ทันได้สุกเด้อนี่เด้อเอามัดปากมันไว้จบดีเดี๋ยวไปปิ้งกินอ่าซีนมัดปากไว้แล้วก็ไว้ปิ้งมีหมักทั่วอ่าหมักทั่วหมักนาวหมักเด่นมีปลาแดกมีแป้งนัวมีน้ำตาล อาจารย์ลองเว้าเบิ่งดูไผซื้อมาให้ เบิ่งนิดไหมเด้อ สมมติว่าแม่ถามไผซื้อมาให้เจ้าสิตอบแนวใด
แม่บุญ
เออจังซั่นล่ะอ่ะลองขอบคุณผู้ใหญ่ลูกๆเป็นบ่ ว่าเป็นบ่ฟังเด้อสิพาเว้าเด้อนกมือขึ้นละนั่งจับดี เด้อ อ่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มีข้าวสารเนาะสบุนซื้อมาแล้วก็มีปลาแดกแป้งนัวเกลือหมัก อ่าหมักถั่วหมักเด่นหมักนาวเนาะแล้วก็ข้าวสารซื้อซีนกะแสนนึงเนาะอ่ะฟังเด้อสิพาเว้าเว้าเด้อเจ้าเว้าเด้อเจ้าเป็นอ้ายเด้อ
โดย
อ่า ขอบบุญขอบคุณ
ขอบบุญขอบคุณ
ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดี
ที่ซื้อข้าวและของกินให้ลูก
ที่ซื้อข้าวและของกินให้ลูก
ขอให้ผู้ใหญ่ใจดี
ขอให้ผู้ใหญ่ใจดี
อยู่ดีมีแห้ง
อยู่ดีมีแรง
อยู่เย็นเป็นสุข
อยู่เย็นเป็นสุข
สุขกายสบายใจ
สุขกายสบายใจ
ให้มาสำใด
ให้มาส่ำใด
กลับคืนไปหาร้อยเท่าพันเท่า
ลง
กลับคืนไปหา
กลับคืนไปหา
ร้อยเท่า
ร้อยเท่า
พันเท่าเด้อ
พันเท่าเด้อ
ขอให้อายุมั่นขวัญยืน
ขอให้อายุมั่นขวัญยืน
สาธุ
สาธุ
จื้อไว้เด้อคำอวยพรผู้ใหญ่เพิ่นนั่นล่ะเด้อ
โดย
บอกแม่เจ้าและเอาไว้จบดีเด้อเข้าเด้อ
โดย
จุมเจ้าอยากกะปิ้งกินซีน นี่แหละเพิ่นซื้อมาให้ คันว่าเฮ็ดอ้อแอ้หรือว่าคือเจ้าบักหล่าเจ้าสิบ่ได้เด้อเจ้าต้องเว้าจบดีหรือว่าให้หัวอีกองอักเด้อ ตั้งใจเพิ่นซื้อมาให้นี่เพิ่นเอาเงินได้ซื้อให้นี่เพิ่นอยากให้เฮานี่บ่แม่นว่าเห็นเพิ่นซื้อมาให้ได้สิ อยากเอาไว้ใส่ก็ไว้อยากทิ่มก็ทิ่มบ่เอาหำให้เด้อล่ะเด้อ
โดย
เฮาหาเองบ่ได้เด้
โดย
อืมนี่แหละนี่ข้าวนี่เอาเมียนจบดี
โดย
สิ้นคือการผู้ห้อยไว้สูงๆยันมาขึ้นหิ้งขึ้นห้านเด้อ
โดย
อ่าไปลงมาลุ่มพี่ปะมันฮ้อนปะอืมอันนี้กับปะมันนี่แหละ แม่บ่อยู่พี่น้องเอ้ยอยู่แต่เขาเด็กน้อยสามคน อ่าดีใจบ่วันนี้ได้ข้าว
ดีใจ
ได้แนวกินเคยได้กินอยู่บ่ซีนเสร็จใหญ่ๆบ่เคยได้กินจักเทื่อนี่
โดย
โอ้ ปิ้งกินเด้อ
โดย
ตำมักทั่วกินกับก็ได้ บ่ได้กินซีนจักเทื่อบ่
กินแต่บ่เคยกินนั่น
ก็กินบ่เคยกินแนวนี้
โดย
โอ้เบิ่งเด้อเบิ่งขี้จะค้างข่าวเด้อพูดพูดห้ามห้ามไปเจ้านะพุ่นมามันแงนขึ้นหั่นมันสิกินก่อนเจ้าได้นั่น เออ
อย่าตีมัน
อย่าไปตีมันได้ดุเออไล่จบดีอัดเมียนอย่าหนีปะเฮือนเด้อ
เอาคืนไว้อีก
บ่เคยกินแบบนี้บ่
โดย
อืม มาไปเอ้ย มันจะนำไปสิเหี่ยวใช่ <sighs> บ่ติเด้พี่น้องเอ้ยเด็กน้อยบ้านนอกอดอดอึดปากอยากหิวบ่ค่อยสิมีซีนมีไข่กินดอกอ่าโดนๆจนลืมมาจักได้กินเทื่อหนึ่งบ่หำ
โดย
อืมแม่มาเห็นโอ้ดีใจได้ไผเอามาให้แล้วสิว่าแล้วเนาะเออข้าวสารพี่น้องเอ้ยอ่าซื้อมาสามแสนแล้วก็ซื้อซีนแหน่แสนหนึ่งแล้วก็ซื้อปลาแดกแป้งนัวเนาะอ่ามาให้ทั้งน้องเพิ่นแหน่อ่าแม่เราบ่อยู่อ่าแม่เราบ่อยู่เพราะว่าเราไปไปไสไปแก้งกอก
โดย
อืมขัวกินไรมันกิโลฮะ
แม่ขาย
แม่ขายแล้วได้จักพันขายกิโลมานี่
โดย จัก
บ่ฮู้นำเรา
โดย
โอ้พ่อค้ามาลั่นเอาอยู่นี่บ่
โดย
หรือว่าแม่เอาไปขายอยู่พุ่นบ่
นั่งในนี้เห็นพ่อค้าก็เอิ้นเพิ่น
อืมได้จำได้ได้เครื่องบ่ของนี่
หือ
หึ
บ่ได้
บ่ได้
โดย
บ่อยากบ่จังขายหึ
อยากให้บ่มีเงิน
เอออยากอยู่บ่มีเงิน
โดย
อืมอยากอยู่เราบ่มีเงินเราว่าอ่าขุดมาคันอยากก็กินแหละอืมบัดนี้แฮ่งได้ซี้นบัดนี้อ่าซื้อซี้นแห้งพี่น้องเอ้ยมาให้อ่าทางผู้ใหญ่เพิ่นว่าอ่าซื้อหยังก็ซื้อเด้อว่าซั่นเทื่อบุญก็เลยซื้อเอาส่วนนี้เนาะทางผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่ได้อ่าอ่าจุดประสงค์ออกนามดอกอ่าสบุญซื้อมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยครอบครัวอ่าแม่ลูกหายล่ะแต่ว่าแม่เราบ่อยู่แม่เราเข้าไปแก้งกอกไปกับลูกอีกสองคนอยู่เฮือนนี่สามคนยังลูกกกลูกกลางแล้วก็ลูกที่สามผู้ที่สี่ที่ห้าน่ะไปนำเราเขาในเมืองพุ่นแหละในแก้งกอกผู้ขี่รถไถไปนำเขาเจ้าอ่ามานี่มาก็บ่ได้พ่อเราดอกพ่อแต่ลูกเราสิไปไสต่อซะนี่
อยู่เรือน
บ่จะไปไสเด้อปะเฮือนได้ข้าวน้ำซ้ำปลาแนวกินแนวอยู่อาบน้ำใช้ถึงเจ้า
หั้น
อาบอยู่บ่น้ำ
อาบ
อืมยันว่ายันว่าบ่ได้อาบโตนลงหรือขึ้นแล้วบ่จักบ่
สูบเอา
ฮะ
สูบเอา
สูบเอาโอ้อาบน้ำก๊อกอ่อนบ่
โดย โดย
โอ้น้ำอยู่หั่นน้ำใส่แบบของของเขาเจ้าช่วยเหลือหั้นนะแม่นบ่
โดย
ได้ใส่น้ำกันสินะพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาแต่ละจุ่มบ่นี้บ่นั่นบ่นั่นสินะคนใกล้แล้วใส่น้ำกันแนวนี้อืมบัดกินได้ซะ
ไปตักเอาน้ำสร้างพู้
เออบัดกินไปตักอันน้ำสร้างเจ้าก็เคยไปตักอยู่บ่
โดย เคย
อืมตักเป็นบ่เจ้าก็ได้
เป็น
น้ำสร้างใหญ่บ่
ใหญ่
เอายื้อเอาเลยบ่หรือว่านั่งตักเอา
นั่ง
มีตะขอบ่ อืมแบบนั่งแล้วเอาโอตักเอาสิบ่
โดย
โอ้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 คือบ่เห็นน้ำกินน้ำหยังจะตั้งไว้ใช้
โอ้ยอยู่เทิง
เอ อวัดหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำได้เอาน้ำใช้จะไปตักอยู่นี้
โดย
อืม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 อ่ะสู่ส้นไปพี่น้องเอ้ยอ่าชีวิตคนเฮาก็จังซี่ล่ะบ่เอาหยังบ่แน่นอนบ่ได้ผู้ทุกข์ก็ทุกข์ผู้มีก็มีเนาะแต่ยังดีที่ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยอ่าความกินความอยู่ข้าวน้ำซ้ำปลาก็ก็ใครแน่ใครกว่าเก่าเราว่าแต่กี้แล้วให้ทุกมื้อบ่มีข้าวบ่มีน้ำกินหั้นนะตอนนี้ทางผู้หลักผู้ใหญ่หลายซ่องก็เข้ามาเนาะคือว่าแรกๆนี่ก็สบุญเนี่ยเข้ามาก่อนหมู่มีคนบอกเราอยู่นี่ว่ามีคนอยู่นี้ว่าซั่นสบุญเข้ามาก็เลยได้ทางผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าหลายซ่องเนาะเข้ามาถ่ายก็ซื้อนั่นซื้อนี่มาฝากเราหั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ดีใจนำเราอยู่ก็ใครกว่าแต่ก่อนหลายเนาะอาจังใดมื้อนี้เฮาก็สิขอตัวกลับก่อนพี่น้องเอ้ยอ่ามาฮอดจอดถึงแล้วก็ได้อ่ามื้อหน้ามีโอกาสจังสิแวะมาใหม่มานี่ไปเด้อเด้อมื้อนี้เด้ออืมบอกอย่าลืมบอกแม่เด้ออ่ะลองเว้าใหม่ดูไผเอามาให้
โดย บุญ
อืมจังซั่นล่ะเนาะอ่ะมื้อนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดีป้าลุงนู่นล่ะ
สบายด
สบายดีีสบายดีนะแม่เฒ่าอืมจังซั่นล่ะอย่าดื้อเด้อเจ้านะอืมเด็กน้อยขี้ดื้อพี่น้องเอ้ยเข้ามาก็หัวอ๊อกๆแอ๊กๆเขาจักเขาสิคิดว่าเป็นอีหยังแหละเขาก็ได้อืมไปมื้อนี้ก็สบุญก็สิกลับก่อนมื้อนี้เลยนี่แหละเฮือนซานลานแป้นก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องซ้ำที่เห็นนี่แหละเนาะบ่ติแล้วดอกอ่ะมื้อนี้ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันในมื้อหน้าพุ่นแหละมื้อนี้สำบายดี